ครับผม สำหรับวันนี้นะครับ จะมา present นะครับ ตัว โมดูลนะครับ RF โมดูลนะครับ รุ่น NRF 24L01 ซึ่งพ่วงท้ายด้วย PA นะครับก็คือมีกำลังส่งที่ไกลนะครับเพราะว่ามีเสาแล้วก็มีวงจร ขยายสัญญาณในตัวนะครับสามารถส่งได้ไกลนะครับเป็นร้อยร้อยเมตรเลยนะครับ วันนี้เราก็จะมา test กันนะครับโดยผมจะมีตัวส่งนะครับคือฝั่งนี้เป็นตัวส่งนะครับฝั่งนี้เป็นตัวรับ ตัวส่งเนี่ยผมก็ติดเซ็นเซอร์ตัวหนึ่งนะครับเป็นเซ็นเซอร์ DS18B20 เพื่อทำหน้าที่วัดอุณหภูมินะครับ แล้วก็ส่งสัญญาณ จากตัวส่งนะครับไปยังตัวรับ แล้วก็มาโชว์บนหน้าจอ LCD ของตัวรับนั่นเองนะครับลองดูว่าเป็นยังไงครับผมลองเห็นไหมฮะเพิ่มอุณหภูมิให้กับมัน นะครับมันก็จะทำการส่งอุณหภูมิที่เรา เอาวัดได้นะครับไปยังตัวรับได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ จริงๆเรื่องอุณหภูมิเนี่ยนะครับ เซนเซอร์นี่นะครับก็จริงๆเราสามารถที่จะไปอ่านค่าเซนเซอร์ต่างๆอะไรก็ได้ครับแล้วแต่เราความชื้นแรงดันกระแส นะครับหรือระยะทางอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เราอ่านได้เราสามารถที่จะ ส่งจากเครื่องนึงไปยังเครื่องนึงได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเดินสายนะครับอย่างเช่นเราอาจจะมี โรงเรือนนะครับเพาะเห็ดอยู่ห่างจากบ้านเราสัก50 เมตรนะครับเราก็เอาตัวส่งตัวนี้ ไป ติดที่ตัวโรงเรือนนะครับส่วนตัวรับก็ติดอยู่ที่บ้านนะครับสามารถที่จะมอนิเตอร์ค่าต่างๆเหล่านี้ได้เลยนะครับหรืออาจจะพัฒนาประยุกต์ให้มันสามารถควบคุม จากตัวรับก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ การประยุกต์ใช้งานนะครับ มาดูตรงฮาร์ดแวร์นิดนึงก็คือว่าผมมีตัว นะครับ NRF 24L01PA นะครับแล้วผมมีบอร์ดตัวนี้ครับ ตัวนี้มันช่วยให้เราแบบง่ายขึ้นครับไม่ต้องกลัวเรื่องแรงดันจะเกินเสียบผิดขาต่อผิดขาไม่ต้องแล้วครับ ตัวนี้ทำให้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ เอาตัวนี้มาเสียบบนบอร์ดนี้อีกทีนึงนะครับเป็น adapt มีไฟเลี้ยง 3.3 โวลต์ให้เรียบร้อยเลย แล้วก็มีขาเรียงให้เราเรียบร้อยนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะต่อผิดต่อพลาดนะครับแล้วก็ใช้งานได้ทันทีเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าไฟจะไม่พอนะครับ มีบอร์ดนี้ก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับแล้วก็เช่นเดิมครับก็คือมีตัวที่เรียกว่าบอร์ด Arduino นะครับ R3 แล้วก็มีตัว Arduino Shield นะครับ เพื่อให้ง่ายในการที่จะมาเสียบ ตัวอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ส่วนฝั่งส่งนี่นะครับ ผมก็จะมีพอร์ตเหลืออีกเยอะแยะมากมายครับเผื่อว่าจะเอาไปต่อกับพวก keypad หรือว่าวงจรอื่นๆก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็คือ Project เครื่องส่งนะครับ ข้อมูลผ่าน wireless นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีกันครับว่า เอ๊ะ มันจะส่งกันยังไงนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูตรงจุดนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนครับว่า แต่ละขานี่ต่อยังไงกันบ้างนะครับ <coughs> ก็นะครับง่ายๆครับก็คือขา CE นะครับ เดี๋ยวซูมให้นิดนึง ไม่รู้จะเห็นกันหรือเปล่านะครับ อาจจะไม่เห็นเนาะโอเค น่าจะเห็นอยู่เนาะ เดี๋ยวผมปรับโฟกัสนิดนึงครับ โอเค อันนี้ขา CE นะครับ ขา CE ขาแรกเลยนะครับขาแรกเนี่ยผมจะต่อเข้าขา A0 นะครับ ถัดมานะครับ CSN ต่อเข้าขา A1 นะครับ แล้วก็ขา S clock นะครับ ก็คือต่อเข้าขา 13 นะครับ แล้วก็ขา MO เนี่ยต่อเข้าขา 11 แล้วก็ขา MI ต่อเข้าขา 12 ครับส่วน IRQ ไม่ต้องต่อนะครับ ส่วน 2 ขานี้เป็นขาไฟเลี้ยง 5 โวลต์นะครับ ก็ต่อเข้าปกติธรรมดาเลยนะครับ แค่นี้ก็ สามารถที่จะเชื่อมต่อแล้วก็ รับส่งกันได้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือวิธีการเชื่อมต่อ ส่วนพวก LCD นะครับ ก็ปกติครับ ก็เชื่อมต่อผ่านพอร์ต I2C นะครับ แค่นั้นเองนะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไร ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาอธิบายการเขียนโปรแกรมกันนะครับ ว่าเขาเขียนกันยังไงนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็น โปรแกรมในส่วนของ ตัวส่งนะครับ ก็จะมีสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาจากปกติก็คือตัว NRF24L01 นะครับ ที่เป็น library ของ ตัว i module นะครับ ซึ่งวิธีการก็เหมือนเดิมครับ ก็คือ include library นะครับ แล้วก็ add zip library นะครับ แล้วก็ไปหาไฟล์ library มานะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับ ส่วน liquid crystal นะครับ 1y นี่ก็เหมือนกับที่เราเคยทำมาอยู่แล้วนะครับ กับคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็ลองกลับไปดูนะครับ แล้วก็ผมก็ประกาศตัวแปรครับเป็น buzzer เป็นต่อที่ A3 นะครับ เอาไว้มีเสียงดัง แล้วก็ MC นะครับ เป็นตัวแปรแบบ float เป็นทศนิยมนะครับ อันนี้ประกาศขึ้นมาเพื่อที่จะรับค่าจากเซนเซอร์นั่นเองนะครับ แล้วก็อันนี้ 1y นะครับ ต่อที่เข้าที่ A2 อันนี้ก็คือ ตัว เซนเซอร์นะครับ DS18B20 ผมต่อเข้าที่ขา A2 นะครับ แล้วก็ตัว transmit ก็คือ NRF นะครับ 2CL 01PA นะครับ ก็ขา CSN กับขา CE ผมก็ต่อเข้าที่ขา A0 แล้วก็ A1 นะครับ แล้วนี้ Liquid Crystal นะครับ หน้าจอ LCD นะครับ address อยู่ที่ 0x3F นะครับ ก็ตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าจอ LCD ของใครนะครับ อยู่ที่ address ไหนนะครับ ขนาด 20 คูณ 4 บรรทัด แล้วก็ มาดูในส่วนของ Setup ก็เหมือนเดิมครับ lcd.begin แล้วก็โชว์ข้อความบนหน้าจอ LCD นะครับ แล้วก็นี่คือส่วนของRF module นะครับ ซึ่งเราจะใช้โมดูล2ตัวคือ SPI นะครับกับ NRF 24L01 นะครับ เพราะว่าตัว NRF นั้นมีการเชื่อมต่อแบบ SPI นะครับ ก็อันดับแรกครับก็ SPI.begin ครับตามนี้เลยฮะ set bit order MSB first ก็คือให้บิตสูง ส่งออกไปก่อนนะครับ เวลามีการส่งข้อมูลไปยังตัว RF ดูแล้วก็ transmit channel นะครับ อันนี้มันตั้งได้ทั้งหมด 125 channel แล้วก็เลือกเอาครับว่าเราจะ ส่งออกที่ channel ไหนนะครับ transmitter tx address address ตัวนี้มันจะได้ 5 ไบต์นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะตั้งรหัส address ไว้เป็นรหัสอะไรนะครับ ซึ่ง ได้ทั้งหมด 5 ไบต์นะครับ เราก็ใส่ได้เลยครับ จะใส่ 1 ตัว 5 ตัวกันแล้วแต่เรานะครับ แล้วก็ transmit dot initial ก็คือเอาค่าต่างๆที่เราตั้งไว้นะครับทำการกำหนดค่าให้กับ RF module นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ buzzer เฉยๆนะครับ มีเสียงดังขึ้นมา แล้วส่วนนี้คือการส่วนการตั้งค่าของตัว NRF module นะครับ จากนั้นมาที่ loop ครับก็เหมือนเดิมครับ ก็ เรียกฟังก์ชัน read DS18B20 นะครับ ซึ่งก็อยู่ข้างล่างนี้นะฮะ อันนี้ผมเคยอธิบายแล้วในคลิปที่ การเขียนโปรแกรมติดต่อกับ DS18B20 นะครับ ก็ไปอ่านค่ามาครับ ค่าก็จะส่งกลับมาให้ temp 4นะครับ เป็นค่าอุณหภูมิที่วัดได้จาก DS18B20 หลังจากนั้นก็กำหนดตำแหน่งที่จะโชว์ครับ คอลัมน์ที่ 14 บรรทัดที่ 3 นะครับ แล้วก็ โชว์ temp 4นะครับ โดยคอมมา1ก็คือโชว์แค่ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะครับ แล้วหลังจากโชว์แล้วผมก็ทำการส่ง ออกทาง RF module ครับ โดยใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า transmitter.txpl นะครับ ก็คือ tx payload นั่นเองนะครับ ข้อความที่ส่งนี่นะครับเป็น temp c เนาะ temp c เนี่ยมันเป็นตัวแปรแบบ float นะครับ เพราะนั้นถ้าเราอยากจะส่งนะครับ เราก็ต้องแปลงให้เป็น string ก่อน โดยใช้ฟังก์ชัน string นะครับ แล้วก็วงเล็บเปิดปิด temp c comma 1คือ 1ทศนิยม1ตำแหน่งนะครับ แล้วก็ transmission send ก็คือส่งไปเลยครับ แล้วก็ delay สัก 100 millisec นะครับ แล้วก็ให้มันวนอยู่ใน loop นี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะอ่านค่า อุณหภูมิแล้วก็ โชว์เสร็จก็ยิงข้อมูลออกไปนะครับ ทาง RF module นะครับ อันนี้ก็คือ ในส่วนของโปรแกรมส่ง คราวนี้เรามาดูในส่วนของ ตัวรับบ้างนะครับว่าเป็นยังไง โอเค ตัวรับก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับ อันนี้ผมไม่อธิบายแล้วนะฮะข้างบนเหมือนกันหมดนะครับ แล้วก็ส่วนที่ต่างกันนิดนึงคือส่วนนี้ครับ ก็คือ receiver นะครับ dot channel นะครับ receiver นะครับ แล้วก็ ตั้ง channel นี้ต้องให้ตรงกันด้วยนะฮะ แล้วก็ rx address กับ tx address เนี่ยต้องตรงกันด้วยนะครับ ไม่งั้นจะไปรับส่งกันไม่ได้นะครับ แล้วก็หลังจากที่เราตั้งแล้วก็ กำหนด ตัวรับนะครับ ให้ได้ตามที่เรา กำหนดไว้นะครับ ส่วนใน loop นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ เราใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า receiver.available นะครับ เป็นตัวเช็คสถานะนะครับ ว่ามีข้อมูลเข้ามาแล้วหรือยังนะครับ ถ้ามีข้อมูลเข้ามาแล้วเราก็ นะครับ ให้มันดังหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ไปอ่าน dot read ก็คือไปอ่านค่าที่รับได้ จากนั้นก็เอาค่าที่เรารับได้นะครับ เก็บไว้ในตัวแปร temp c เอาค่าที่เราอ่านได้นะ เก็บไว้ในตัวแปร temp c แล้วก็ เมื่อรับมาได้แล้วนะครับ ก็เอาค่า temp c นะครับ มาโชว์ที่ คอลัมน์ที่ 14บรรทัดที่ 3 เช่นเดิมนะครับ แล้วก็เอาตัวแปร temp c ที่เราอ่านได้เนี่ยเคลียร์ให้ทิ้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว มันจะข้อมูลใหม่เข้ามา มันจะต่อเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เพราะนั้นต้องเคลียร์ ตัวแปรนี้ให้เกลี้ยงก่อนนะครับ ก็แค่นี้เองครับ ก็สามารถที่จะรับส่งข้อมูลกันได้ นะครับ ได้ระยะไกลๆเลย ก็ถือว่าง่ายๆครับสำหรับ วิดีโอชุดนี้นะครับ ก็เอาแบบขำๆกันนะฮะ แต่ว่าเราก็สามารถจะนำไปประยุกต์ใช้งานได้นะครับ หลากหลายครับในการส่งสารข้อมูลผ่านไร้สายนะครับและที่สำคัญนะครับก็คือ ตัว NRF 24L01 นะครับที่ Arduino Step นะครับ ก็จะมีขายนะครับ ก็สามารถแนะนำแล้วก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับ จะได้มีคลิปดีๆ อย่างนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ โอเคครับสำหรับ คลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับ จาก Arduino Step ครับ